นายท่านครับ
ฉันคิดมาดีแล้ว ทั้งตำแหน่งผู้นำแวมไพร์ แล้วก็โรงแรมของฉัน ฉันไม่ได้ต้องการมันตั้งแต่แรก ฉันยกให้นาย
แต่ ผมอาจจะไม่เหมาะสม
ฉันเลือกคนไม่ผิดหรอกเมทัศน์ นายเหมาะสมที่สุดแล้ว นายอยู่กับฉัน แทบจะทุกช่วงชีวิตเลยนะเมทัศน์ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เป็นน้องชายที่ฉันเชื่อใจที่สุด แล้วก็ได้เรื่องที่สุดด้วย
ผมจะดูแลที่นี่เป็นอย่างดี ไม่ว่านายท่านจะกลับมาหรือไม่ก็ตาม ส่วนตำแหน่งผู้นำแวมไพร์ ผมจะขอใช้มัน เพื่อปลดปล่อยแวมไพร์ทุกตน ให้ไปใช้ชีวิตของตัวเอง ไม่ต้องอยู่ใต้อำนาจของตระกูลไหนอีกครับ
ฉันเลือกคนไม่ผิดจริงๆด้วย จากนี้ไป ทั้งแวมไพร์และก็มนุษย์ จะเป็นอิสระ และได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองสักที
พวกแกว่า พอยุบฮันเตอร์ไปแบบเนี้ย จะไปทำอะไรดีวะ
อืม ก็คงตามทาง ชีวิตใครชีวิตมัน คงมีแต่แกคนเดียวแหละที่ไปกับแวมไพร์ได้อะ
ตัวนี้อะนะ เนี่ย โอ้ยอืม
อย่าบอกนะ ว่านี่คือรามิน
ไม่ใช่
ยิ้มเห็นปะ <laughs> เอาไปเลย
ฮันเตอร์มันก็คือกลุ่มที่เราสมมุติขึ้นมา ถ้าไม่มีฮันเตอร์แล้ว ก็กลับไปเป็นมนุษย์ปกติไง มันมีความฝัน มีเป้าหมาย มีเส้นทางของตัวเอง
โอ้ มึงนี่ พูดเหมือนจะเตรียมตัวไปบวชจริงๆด้วย
เฮ้ย เจดมันเตรียมสอบเป็นบาร์เทอร์อยู่
ไม่รู้ว่ะอายุขนาดนี้แล้วอะ แต่ยังไงกูก็คงกลับไปช่วยที่บ้านเด็กกำพร้า
หรือจะเซ้งร้านต่อไอ้ปันอะ
ไม่ได้เว้ย จะยกให้ปกป้อง
โอ้
โอ้ คอไม่แดงแล้วแสดงว่าเชื่อหมอ ไม่ได้กินน้ำเย็น
หมอครับ ผมกินขนมได้ยังครับ
แหมห่วงกินขนมอีกแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวหมอซื้อให้
เย้
อยากกินอะไรเราเยลลี่ไหมหมอมีนะ
เอ้าหมอ
แหม อ่านหนังสือในที่ทำงานเลยนะเดี๋ยวนี้
ยากอะหมอ ไม่รู้กลับไปเรียนรอบนี้จะรอดไหม
ไหนดูสิ เป็นเพราะป้องอะ แทนค่าผิดหรือเปล่า นี่เห็นไหมจริงๆเอ็กอะมันต้องเป็นอะไรกันแน่ มันต้องเป็น2
ยังไงนะพี่
นี่นะ เห็นไหมจากโจทย์ที่บอกว่า ยกตัวอย่างให้ x เท่ากับ1ลบ1แล้วก็บวกด้วย4แล้วเนี่ยพอแทนปุ๊บเนี่ยได้มาแล้ว เป็น1ส่วน2บวกรูท3ส่วน2แล้วคูณด้วย i ตอนนี้เราได้ค่าของ z 1มาแล้วต้องหาค่าของ z 2ต่อ เห็นไหม เอาสมการที่1จับท่อกับสมการที่2
สองเราถูกลิขิตใช้ชะตา